สวัสดีเพื่อนๆนะครับ กลับมาพบกับเกมหลักอีกเกมหนึ่งที่ไม่ได้เข้ามาสักพักแล้วนะครับผม Idol Party ก็วันนี้กลับมาเล่นนะ แล้วก็ พอดีมีเพชรเหลือและเห็นว่าเฮ้ยมันมี สัตว์ขี่นะครับ เป็นรถสปอร์ตดาวตกอยากได้ อยู่ๆก็อยากได้ขึ้นมาซะงั้น ก็เลยจะมาอัดคลิปให้ดูกันว่าค่าเสียหายกว่าจะได้ รถสปอร์ตดาวตกเนี่ยที่อยู่ในการอัญเชิญเนาะอัญเชิญอ่าตอนนี้เหลือสิบสามวันน่าจะเพิ่งมานะครับจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรจะโดนค่าเสียหายไปทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกติกาของมันก่อนเนาะอ่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเดี๋ยวขอฟื้นความจำแป๊บหนึ่งมันบอกว่าอะไรนะอัญเชิญต่อเนื่องสิบครั้งจะได้รับรางวัลชั้นยอดถูกไหมซึ่งรางวัลชั้นยอดเนี่ยจะ ได้ไม่ซ้ำกัน ถูกไหมอ่าโอเค แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไอเกมค่ายเนี้ยมันส่วนใหญ่อะมันจะปลดล็อกจากข้างล่างขึ้นข้างบนแหละกว่าจะได้รถสปอร์ตเนี่ยก็คงน่าจะออกเป็นอันสุดท้ายแล้วก็มาลองดูกันนะครับเผื่อ มันจะฟลุก <laughs> ออกมา ก่อน เนาะ คืออ่ะบอกก่อนว่าเมื่อกี้กดไปแล้วนะครับสองครั้งใช้ตั๋วกดเล่นๆดูก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า มันจะ กี่ครั้งใช้กี่เพชรถึงจะได้รถสปอร์ตดาวตกนะครับมาเริ่มดูนะครับสิบครั้งไป ได้แก้ววาย มันอยู่มันเรียงไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะ รีวิวรางวัลโอ้ไม่เว้ย ไม่หรอ มาถึงก็ได้อันนี้เลยเหรออ่ะไม่รู้นะครับลองไปครั้งที่สองเลย ไปครับต่อไปเป้าหมายเราคือรถสปอร์ตดาวตกครับถ้ายังไม่ได้ก็ไปเรื่อยๆแต่ถ้าได้ก็หยุดนะ ไปครับไปกันต่อไปกันต่อ อืมหืม ตอนแรกกี่เพชรนะไม่ได้จำประมาณ สองหมื่นสองพัน ไหมเดี๋ยวค่อยออกไปดูนะว่าตอนสุดท้ายอ่ะจะเหลืออยู่กี่เพชร คืออะไรวะ <laughs> นี่คืออะไรวะ ส่วนไหนเนี่ยมันคือส่วนไหนอ๋อข้างหลัง โอ้ มีของซ้ำด้วยเหรอ อ๋อ น่า น่าจะไม่ใช่ของรางวัลชั้นยอดมั้งมันถึงซ้ำได้หรือเปล่า อืม แป๊บหนึ่งนะ หมื่นเจ็ดแล้ว หมื่นเจ็ดแล้ว หมื่นเจ็ดแล้วนี่หมดไปเท่าไหร่ ห้าพันป่ะ อ่ะโอเคครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรางวัลหน่อย ได้ไปแล้วกี่อันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วนะ หกแล้วนะ ครับ ไปกันต่อ คืออย่างอื่นดูแล้วก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ละ รอรถสปอร์ตอย่างเดียว อันนี้ก็รถสปอร์ตแต่เป็นรางวัล <laughs> ไม่ใช่รถสปอร์ตที่นั่ง เอ๊ะ ไอของพวกนี้มันอยู่ในของรางวัล ชั้นยอดด้วยหรือเปล่า อ๋อ อยู่ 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 รถสปอร์ตสีเหลืองก็อยู่ครับ กล่องรางวัลสิบห้ากล่องก็อยู่ โอเค ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อ ยาวๆไป ชุด ถาวร อือหือ ของรางวัลเยอะเลย ใครสนใจอยากแลกบอกได้นะครับ ใครสนใจอยากแลกบอกได้ เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยมีคนจะให้แลกสักเท่าไหร่ เผลอๆออกเป็นอันสุดท้ายอีกแหละ เดาว่านะ มันไม่มีหรอกว่าแบบ ออกเร็วอะไรอย่างเงี้ย หรือมี หรือมีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลมาเหมือนกัน ว่ามีใครแบบฟลุกได้แบบเร็วๆไหม แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะออกเป็นของรางวัลชั้นยอดอันสุดท้ายอยู่แล้ว เออ ทรงผมนี้สวยดีสวยดี อือหือ จะจะไม่มีออกให้ก่อนบ้างเลยหรือไงเนาะ อะอะไรอ่ะ กรอบชื่อหรือเปล่าเอ้ยกรอบโปรไฟล์หรือเปล่า อือหือ รู้สึกเริ่มเหนื่อย อันนี้คือ ใส่ตรงไหน อ๋อ ประดับ ไหล่ โอเคครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอพักดูก่อน ขอพักดูก่อน ตอนนี้เพชรเหลือ เจ็ดพันสาม ใกล้แล้วว่ะ ใกล้แล้วว่ะ อันสุดท้ายแหละ เชื่อไหม ไปครับ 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 เอาให้หมดครับ ยาวๆไป ไม่ได้นับเลยเนี่ยว่ากี่ครั้งเนี่ย เดี๋ยวค่อยนับเป็นเพชรเราเอาแล้วกันนะว่าค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ย กี่เพชร อันนี้มันลองปะอันเนี้ย มันลอง อันสุดท้ายป่ะเดี๋ยวดูกันนะ นั่นไงจริงๆด้วย โอ้โห ออกเป็นอันสุดท้ายครับ ตามที่คิดไว้เป๊ะเลย อันเนี้ยมาแน่ ไม่ต้องลุ้น โอเค ออกเป็นอันสุดท้ายจริงๆ อย่างที่คิดเอาไว้เลย ถ้าคำนวณเล่นๆนะ ครั้งละ แปดร้อยป่ะ ครั้งละ อ่ะ สิบครั้ง สิบครั้ง แปดร้อยเพชรนะครับ ของรางวัลมีทั้งหมดเท่าไหร่ หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็คือ ยี่สิบสี่ คูณ แปดร้อย ทั้งหมดก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย เพชร ในการเปิด รถสปอร์ตดาวตกนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย เพชร ถ้านับเพชร ในนี้ ก็ ประมาณ สามพัน เนาะ ถ้าเกิดว่าซื้อแพ็ค แพ็คแพงที่สุด แล้วก็ถ้ามันมีโปรด้วยที่ว่าจะได้เพชรเพิ่ม อ่า ถ้าซื้อ ถ้าเติมทีเดียวเท่าไหร่เท่าไหร่ เห็นมีโปรอยู่เนาะ ก็ประมาณ สามพัน บวกๆแล้วกันนะครับ โอเค ใครอยากมีรถสปอร์ตขี่ก็ ก็ลองตามได้นะครับผม เจ็บหนักเลย เอาละครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเจ็บตัวกับอะไรค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคไปแล้ว สวัสดีครับ